ແຮງງານຕ່າງດ້າວທີ່ຢູ່ໃນໄທມີເຮກັນແລ້ວງານນີ້ເນາະ ກັບຄົນໃດທີ່ກຳລັງຈະໄປເຮັດວຽກຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຕຽມດີໃຈໄວ້ເລີຍເນາະ ເມື່ອກະຊວງແຮງງານປະເທດໄທກຽມປັບຄ່າແຮງງານຂັ້ນຕ່ຳຂຶ້ນລອບທີ 2 ກັນແລ້ວເນາະ ຈະເຖິງ 400 ບາດກັນຫຼືບໍ່? ເຮລໂລ ສະບາຍດີກັບສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງທອງສີສາວລາວ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບສາວສີອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍລະເນາະ. ມາພົບກັນໃນມື້ນີ້ກໍມາໃນຫົວຂໍ້ແຮງງານຂັ້ນຕ່ຳຂອງປະເທດໄທນັ້ນເອງ ວ່າເພິ່ນຊິປັບຄ່າແຮງງານຂຶ້ນເທົ່າໃດນະ. ແຕ່ກ່ອນຈະໄປຮັບຊົມຄລິບນັ້ນ ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວສີແດ່ເດີ້. ເมื่ອວັນທີ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ກໍຄືມື້ວານນີ້ເນາະ ກະຊວງແຮງງານປະເທດໄທໄດ້ມີການປະຊຸມຫາລືເລື່ອງພາສີສາມຝ່າຍ ແລະ ໄດ້ມີການລົງມະຕິແລ້ວເລື່ອງການປັບຄ່າຈ້າງຂັ້ນຕ່ຳ ເພື່ອໃຫ້ເໝາະສົມກັບສະຖານະການປັດຈຸບັນ ໂດຍຈະມີ 10 ຈັງຫວັດທ່ອງທ່ຽວນຳຮ່ອງກ່ອນ ແລະ ເລື່ອງນີ້ຈະເລັ່ງໃຫ້ທັນພາຍໃນເດືອນເມສາ 2567 ນີ້. ເຊິ່ງລາຍລະອຽດຈະເປັນແນວໃດຫັ້ນ ສາວສີກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຄລິບຈາກຊ່ອງຂ່າວເພິ່ນມາຣີແອັກຊັນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະ. ຂໍເຊີນທຸກຄົນຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບໄປພ້ອມໆກັນເລີຍ.
มาดูกันเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำกันหน่อย ว่าจะมีการปรับเป็นอะไรยังไงกันแน่ ตอนนี้คณะกรรมการค่าจ้างเขามีมติเป็นเอกฉันท์ในการรับรองสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ ให้นำจำนวนเดือนที่ไม่ได้ปรับขึ้นค่าจ้างเอามาใช้คำนวณนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าจะเป็นยังไง แล้วก็หลายคนอาจจะยังงงอยู่นะคะ เอามานำร่องก่อนใน 10 จังหวัดเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ มีความคืบหน้าค่ะ ในการพิจารณาปรับสูตรการคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำของคณะกรรมการค่าจ้างหรือว่าไตรภาคี เขาประชุมกัน โห คุณผู้ชม มากกว่า 2 ชั่วโมง ล่าสุดมีมติเป็นเอกฉันท์ 7 ต่อ 5 เสียง เห็นชอบให้ปรับสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำใหม่นะคะ สูตรใหม่เนี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาจะเพิ่มจำนวนเดือนที่ไม่ได้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเข้าไปคำนวณด้วย ส่วนตัวแปรอื่นๆ อย่างเช่น ผลิตภาพแรงงาน หรือความสามารถของแรงงาน อัตราเงินเฟ้อ อัตราสมทบของแรงงานยังคงอยู่เหมือนเดิม อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ของปี 66 มาพิจารณานะคะ นอกจากนี้ มาตรา 87 ที่ใช้ในการพิจารณาประกอบเพิ่มเติมจากสูตรคำนวณ ได้มีการปรับช่วงเวลาให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน คุณไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างบอกแบบนี้ว่า สูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ จะทำให้แต่ละจังหวัดทำแบบสอบถามนะ เดี๋ยวจะส่งไปให้แต่ละจังหวัดทำแบบสอบถาม ถ้าต้องการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำก็ให้พิจารณาส่งตัวเลขมาเลย แต่ว่า 10 จังหวัดนำร่องที่กระทรวงแรงงานมองว่าจำเป็นต้องปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำก่อนเลยนะคะ คือกรุงเทพ ภูเก็ต ชลบุรี เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี กระบี่ สงขลา พังงา ประจวบ แล้วก็ระยอง เดี๋ยวจะต้องส่งตัวเลขการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเข้ามาพิจารณาใหม่ อันนี้ขอด่วนๆสำหรับ 10 จังหวัดนี้ส่งเข้ามาเลย เดี๋ยวจะประชุมพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำอีกครั้งในวันที่ 26 มีนาคมนี้ จะเร่งให้ทันประกาศค่าจ้างขั้นต่ำรอบ 2 ภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
ค่ะ
คือพยายามให้ได้ก่อน 1 พฤษภา
ค่ะ
นะคะ แต่จะถึง 400 บาทหรือไม่ต้องดูที่ความเหมาะสมเพราะตอนนี้มากสุดคือ 370 บาท
ค่ะ
นะคะ ค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับขึ้นจะไม่เท่ากันทุกจังหวัด และจะเป็นบางอาชีพเท่านั้นนะคะที่ปรับให้ค่ะ
ผู้แทนฝ่ายนายจ้างคุณอรรถยุทธลียวนิชนะคะ บอกว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำต้องมีเหตุมีผลดูความเหมาะสมค่ะ ปกติแล้วปรับกันปีละครั้ง อย่างกลุ่มธุรกิจ SME มีความกังวลเรื่องนี้ เลยจำเป็นต้องพิจารณาตามความเหมาะสมเป็นสำคัญ ส่วนทางผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง คุณวีรสุขแก้วบุญปันนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำหรือไม่ เพราะว่าสูตรที่คำนวณปรับใหม่ในวันนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่ามีความเป็นธรรมแล้วนะคะ โดยปรับขึ้นค่าจ้างในรอบที่ 2 ก็ต้องรอข้อมูลจากแต่ละจังหวัดที่ต้องส่งมาก่อน ซึ่งถ้าสูงเกินไปก็อาจทำให้เกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นก็ได้
ใช่ แล้วเดี๋ยวราคาสินค้าอะไรต่างๆ มันจะปรับขึ้นต้นทุนมันปรับขึ้นเยอะนะคะ
ค่ะ
ส่วนข่าวนี้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งแล้วไปพูดถึงการยื่นภาษีของมนุษย์เงินเดือน ที่ต้องทำประจำกันทุกปี
ค่ะ
ยังไม่ได้ส่งเลยค่ะ <laughs> คุณผู้ชมทำกันหรือยัง
เรียบร้อยได้คืนแล้วค่ะ
อุ้ยจริงเปล่าโอ้โหเนี่ยถ้าส่งก่อนเนี่ยจะได้คืนแบบนี้เลยเร็วมาก
3-4 วันเองค่ะ ได้ละ
ใช่แต่ถ้าไปรอกันช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะอีกหลายเดือนกว่าจะได้เงินคืนกันนะคะ
ค่ะ
คุณวินิตวิเศษสุวรรณภูมิรองอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะโฆษกกรมสรรพากรบอกว่ากรมสรรพากรเองเตรียมบังคับให้ทุกบริษัทจะต้องส่งเงินได้ของพนักงานเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์แล้วค่ะเพื่อป้องกันการปลอมแปลงหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายภายในรอบการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 67 เริ่มยื่น 1 มกราคมถึง 8 เมษายนนี้นะคุณผู้ชมห้ามลืม
ค่ะ
8 เมษายน 2568 นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยกรมสรรพากรใช้ระบบสมัครใจในการนำส่งการหักภาษีณที่จ่ายว่าจะนำส่งเป็นกระดาษก็ได้ หรือจะนำส่งเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือส่งออนไลน์แหละแต่ตั้งแต่ปี
ใช่ ค่ะ
67 เป็นต้นไปนะปีภาษีนะปีภาษี 67 เป็นต้นไป ทุกบริษัทจะต้องนำส่งเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะทำให้พนักงานที่มีเงินเดือน ทุกรายที่ต้องจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามารถเรียกดูใบรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายอยู่ในระบบ My Tax Account ตั้งแต่การยื่นภาษีประจำปีในช่วง 1 มกราคม 68 เป็นต้นไป ส่วนการยื่นเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะช่วยลดกระดาษด้วยช่วยลดขั้นตอนการทำงานของบริษัทที่เป็นผู้หักเงินได้
ค่ะ
ไม่ต้องเก็บเอกสารเป็นกระดาษอีกต่อไป ก็เป็นการลดภาระลดต้นทุน และที่สำคัญเป็นการป้องกันการปลอมแปลงหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายได้ด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาปรากฏว่าอุ๊ยมีพนักงานลูกจ้างไปปลอมแปลงหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายกันมากเลย
ค่ะ เปลี่ยนตัวเลขเหรอคะ
ถ้าเป็นตัวเอกสารนะ
อืม ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนเองแล้วก็เอาไปยื่นนะคะ
อืม ค่ะ
ทางนั้นก็เลยทิ้งท้ายว่าแผนของกรมสรรพากรคือจะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเงินได้และค่าลดหย่อนต่างๆของพนักงานเข้ามาไว้ในระบบทั้งหมดเพื่อให้กรมสรรพากรสามารถแจ้งไปยังนายจ้างว่าให้หักภาษีณที่จ่ายในระดับที่พอดีไม่หักเกินเพราะถ้าเกินปุ๊บทางกรมสรรพากรก็ต้องยื่นก็ต้องคืนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยพนักงานมายื่นขอคืนภายหลังยื่นกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็คืนกันเยอะด้วยนะคะถ้าหักไว้พอดีคือพูดง่ายๆคุณผู้ชมเข้าไปในระบบภาษีของบริษัทตัวเองอะแล้วก็ไปใส่ข้อมูลต่างๆเช่นคุณมีลูกลดหย่อนได้คุณมีพ่อแม่คุณมีประกันคุณมีอะไรที่มันลดหย่อนได้ใส่ไว้ในเนี่ยค่ะระบบของบริษัทให้เรียบร้อยในแต่ละเดือนเขาก็จะหักภาษีของคุณน่ะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันมีตัวลดหย่อนเรียบร้อยแล้ว
อืม แต่หม่อมถือว่าสะดวกมากนะคะเท่าที่ทำมาเนี่ยค่ะคือแค่เข้าไปในระบบเนี่ยใส่ระบบเข้าไปของตัวเองเนี่ยข้อมูลเรามันขึ้นอยู่แล้ว
ใช่
ตรวจสอบได้แต่ถ้าอะไรตกหล่นน่ะค่อยเข้าไปเพิ่มเติม
ค่ะ
นะคะสะดวกมากจริงๆแค่เงินบริจาคสมมติไปวัดเงินบริจาค10
ใช่
บาท20 บาทขึ้นให้นะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่กรณ์
ดีจังเลยเอาที่โดยเฉพาะที่เป็นสแกนเนี่ย
สะดวกมาก ถูกต้อง
คือขึ้นให้เลย
เดี๋ยวนี้คือวัดหลายๆที่ก็จะสแกนทำบุญบริจาคไงใช่ไหม
ใช่ ใช่
เนี่ยอย่างที่บอกค่ะ5 บาท10 บาทก็ขึ้นในระบบภาษีเราแล้วไปลดหย่อนได้
อา ใช่ๆ
เห็นไหม
ดังนั้นคุณผู้ชมทำระบบภาษีตั้งแต่ในของบริษัทไปให้เรียบร้อยเลย
ลองดูนะคะ ใช่
สำหรับที่ทุกคนได้รับชมผ่านไปเมื่อกี้นั้นก็สิเป็นรายละเอียดจากช่องข่าวเพิ่นเนาะ นอกจากนี้ยังเห็นได้ว่าการปรับค่าจ้างตามทักษะฝีมือ สามารถเฮ็ดได้และเป็นไปได้สูงที่สุดเนาะการมีมติออกมาแบบนี้ใน10จังหวัดนำร่องบ่มีปัญหา เพราะว่าทุกวันนี้การจ่ายค่าแรงขั้นต่ำเกินอยู่แล้ว และยังมีสวัสดิการอื่นๆตามมาอีกด้วย ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งแรงงานทั้งภายในและก็ต่างประเทศ แต่ส่วนที่นายจ้างต้องการที่สุดนั่นก็คือ ความสามารถในด้านทักษะในการเฮ็ดเวียกนั่นเอง จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยว ทางประเทศไทยเริ่มมีการขยายตัวหลายขึ้นเฮ็ดให้นายจ้างสามารถจ่ายค่าแรงขั้นต่ำพร้อมทางสวัสดิการอื่น ๆ อีกด้วยเนาะ และนี่ก็สิเป็นข่าวดีของทางประเทศไทยนั่นเองเนาะที่ว่าเพิ่นจะมีการปรับค่าแรงงานขั้นต่ำขึ้นเนาะส่วนว่าสิปรับขึ้นเท่าใดหั่นเดี๋ยวเพิ่นจะออกมารายงานตื่มอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันแน่ใจเทื่อว่าสิปรับขึ้นเท่าใดเนาะสิถึง 400 บาทแท้หรือบ่หรือว่าสิเกินนั้นก็บ่สามารถฮู้ได้เนาะเดี๋ยวถ้าเพิ่นรายงานอีกตื่มบัดนึงก่อนเนาะเดี๋ยวข่าวๆจะเป็นแนวใดหั่นสาวสีจะเอามาอัปเดตสู่ทุกคนได้เบิ่งได้ฟังกันอีกเช่นเก่าเนาะ เอาละเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะ ใผมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีแน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของพวกเฮานั่นเองเนาะ สำหรับภายในคลิปนี้สาวสีเว้าหยังผิดพลาดประการใด สาวสีก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านหลายๆ เนาะ หรือว่ามีข้อมูลตัวใดที่บ่เพียงพอ FC ก็สามารถประกอบส่วนซ่อยๆ กันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย